สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mr. RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ ตอนที่ 243 การต่อสู้ระดับราชัน ร่างที่ถูกสะบั้นศีรษะของชิกวนสั่นไหวอย่างรุนแรง วินาทีต่อมาตามแนวกระดูกสันหลัง ลากยาวไปจนถึงตัวเขาก็พลันกลายเป็นสีดำ สัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายคลึงกับมนุษย์ปรากฏขึ้น เบ้าตาที่กลวงโบของมันครอบครองดวงตาอันน่าหลงไหล ร่ายระบำไปด้วยเปลวเพลิงสีเขียวมรกต ปีศาจเสพวิญญาณ สีหน้าของฉินเฟิงมืดมน เลือดในกายเริ่มตื่นตัว พลังสมาธิพุ่งพล่านเป็นประวัติการณ์ จ้องเขม็งไปยังชายเบื้องหน้า เจ้าสิ่งนี้คือตัวการที่ทำให้หยุนผิงกลายเป็นหนึ่งในเมืองผี จนกระทั่งหลายปีที่ผ่านมา มันได้รับการฟื้นฟู เพราะหลังจากดูดซับวิญญาณจากชาวเมืองทั้ง20,000จนสิ้นแล้ว ปีศาจเสพวิญญาณตนนี้ได้พัฒนาตนกลายเป็นเลเวล D ซึ่งหลังจากที่มันขึ้นเป็นเลเวล D แล้ว การจะสังหารมันจำเป็นต้องระดมผู้ใช้พลังเป็นจำนวนมากในการปิดล้อม ไม่อย่างนั้นก็ต้องเชิญเลเวล C มาต่อกร ในขณะที่ชุมชนพิงหยุนไม่ได้สำคัญถึงขนาดนั้น กลุ่มซ่งเฉิงเลยตัดสินใจยอมละทิ้งมัน เปลี่ยนไปใช้เส้นทางขนย้ายสายอื่นแทน สถานชุมชนพิงหยุนจึงถูกปล่อยร้าง จนกระทั่ง2 ปีต่อมา โชคดีที่มีคนแปลกหน้าบังเอิญเข้ามาสำรวจสถานชุมชนผิงหยุนอย่างไม่ได้ตั้งใจ และพบว่าตามตัวอาคารไม่มีร่องรอยของการถูกใช้งานแต่อย่างใด คาดว่าปีศาจเสพวิญญาณน่าจะออกไปจากที่นี่แล้ว เมืองถึงได้รับการฟื้นฟูอีกครั้ง ย้อนกลับมาในปัจจุบัน ดวงตาที่ลุกไหม้ของปีศาจเสพวิญญาณจ้องมองฉินเฟิงอย่างเดือดดาล เปลวไฟสีเขียวโพยพุ่ง เก่งดีนี่ที่สามารถหาฉันพบ ปีศาจเสพวิญญาณส่งเสียงคำรามต่ำ ฟังไม่เป็นภาษาโฉบเข้าหาฉินเฟิง แต่ในเวลาเดียวกันการเคลื่อนไหวของฉินเฟิงก็พลันแปรเปลี่ยน ไม่ได้อยู่ในท่วงท่าเตรียมใช้ไวรุสโบราณอีกต่อไป พรหมโลกัน พลันปรากฏทะเลเพลิงขนาดใหญ่ลุกโชติช่วง ปกคลุมไปทั้งพื้นดิน ปีศาจเสพวิญญาณถูกถาโถมด้วยเปลวไฟ อาปีศาจเสพวิญญาณโหยหวนน่าสมเพช เพราะอย่างไงซะ สิ่งเดียวที่มันหวาดกลัวก็คือ แสงและไฟ ดังนั้นแทบไม่ต้องคิด มันหันหลังและวิ่งหนีทันที ลำแสงเปลวเพลิง เส้นเปลวเพลิงขนาดเท่าข้อมือระเบิดออกไป ตูม ปรากฏเสียงหนักทึบ ของบางสิ่งบางอย่างถูกกระทบ และตามด้วยเสียงโหยหวนของปีศาจเสพวิญญาณ ที่พยายามจะหลบหนี ท่าทีของมันดูลุกลี้ลุกลน หันซ้ายแลขวา ทว่าไร้ซึ่งผู้คน สุดท้ายจึงตัดสินใจปลุกหายเข้าไปในตึกหลังหนึ่ง ตุ้ม ฉินเฟิงพุ่งเข้าไปโดยไม่หลบเลี่ยง ทะลุกำแพงนอกตึกมาโดยตรง ไล่ล่าปีศาจเสพวิญญาณ พลังสมาธิของฉินเฟิงล็อกบนตัวอีกฝ่าย เปลวไฟโหมกระหน่ำดังพายุเฮอริเคน ในที่สุดปีศาจเสพวิญญาณก็พบร่างของมนุษย์ เป็นหญิงสาวที่กำลังทำอาหารอยู่ในห้องของเธอ มันโผล่กระโจนเข้าหาเธอ มุดเข้าไปในร่างทันที ฉินเฟิงสะบั้นคมมีดออกไป ตามสังหารอย่างไม่ลังเล ปีศาจเสพวิญญาณโผล่ออกมาอีกครั้ง หลบหนีจากร่างไร้วิญญาณ และตำแหน่งด้านหลังที่เคยถูกฟันโดยฉินเฟิง บาดแผลได้ถูกฟื้นฟูโดยสมบูรณ์ หลังจากกลืนกินวิญญาณของผู้คนมันก็กลับคืนสู่สภาพเดิม ฟึบ ปีศาจเสพวิญญาณเดินทะลุกำแพงหายไปอีกครั้ง โครมฉินเฟิงทะลุกำแพงตามไปในฉับพลันก่อเป็นหลุมขนาดใหญ่รูปทรงมนุษย์ไล่ล่าอย่างบ้าคลั่งเปลวเพลิงยังคงถูกยิงอย่างต่อเนื่องสร้างบาดแผลแก่ปีศาจเสพวิญญาณ แกเป็นคนบังคับให้ฉันทำเองนะ ปีศาจเสพวิญญาณกระโจนกลับเข้าหาฉินเฟิง วินาทีต่อมาภายในจิตใต้สำนึกของฉินเฟิงรู้สึกได้ว่ากำลังถูกบางสิ่งบางอย่างเข้ารุกราน มันเป็นความรู้สึกที่น่าขยะแขยงเกินจะบรรยาย ไสหัวออกไป พลังสมาธิของฉินเฟิงถูกเปลี่ยนเป็นลูกศรขนาดเล็ก ทิ่มโต้ตอบอย่างบ้าคลั่ง อาปีศาจเสพวิญญาณกรีดร้องอย่างน่าสงสาร มันถอนตัวออกจากจิตสำนึกของฉินเฟิงทั้งยังจ้องมองฉินเฟิงด้วยความโกรธเกรี้ยวและคนประหลาดใจ ฉินเฟิงในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นด้านความแข็งแกร่งทางกายหรือพลังสมาธิ ทั้งหมดล้วนอยู่ในระดับราชันสัตว์ร้ายขณะที่ปีศาจเสพวิญญาณก็เป็นสัตว์ร้ายเช่นกันกล่าวได้ว่าทั้งสองมีความแข็งแกร่งเท่าเทียม ทว่าธาตุไฟของฉินเฟิงเป็นปรปักษ์ต่อมัน ดังนั้นถือได้ว่าได้เปรียบ ปีศาจเสพวิญญาณเลยไม่สามารถเข้าสิงฉินเฟิงได้ขณะนี้ปรากฏเสียงดังลอยมานอกตึก มันคือเสียงไซเรนอันเป็นเอกลักษณ์ของรถลาดตระเวนเป็นหน่วยลาดตระเวนของสถานชุมชนผิงหยุน พอได้ยินเสียงนี้รอยยิ้มร้ายกาจก็พลันผุดขึ้นบนใบหน้าของปีศาจเสพวิญญาณ มันหันหลังกลับและออกไปจากตัวอาคารทันทีสีหน้าของฉินเฟิงแปรเปลี่ยนกลับกลาย ปั้งเขาทะลุอาคาร ภายนอกผู้ใช้พลังเลเวล G บางส่วนกำลังรวมตัวกันตรวจสอบศพของชิกวน กำลังสอบถามถึงเรื่องของคู่กรณี ถ้าไม่อยากตายไสหัวออกไปจากที่นี่ให้หมด เมื่อเห็นว่าเชียนหยวนและคนอื่นๆยังอยู่ที่นี่กระทั่งคนจากหน่วยลาดตระเวนก็มาสมทบ ฉินเฟิงก็ไม่อาจหักห้ามความโกรธเกรี้ยวของตนพลังสมาธิของฉินเฟิงล็อกลงบนร่างหนึ่งอย่างรวดเร็วมันคือร่างของสมาชิกหน่วยลาดตระเวนเลเวล G5 หลีกทางให้บิดาฉินเฟิงคำรามโกรธเกรี้ยว พุ่งเข้าโจมตีเจ้าหน้าที่หน่วยลาดตระเวนคนนั้นชายคนนั้นกรีดร้องทันทีนั่นคุณคิดจะทำอะไร ช่วยด้วยเขาบ้าไปแล้วช่วยด้วย คนอื่นๆชักอาวุธปืนเล็งมาทางฉินเฟิงโดยไม่รู้ตัวแต่ฉินเฟิงไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแม้แต่น้อยหน่วยลาดตระเวนคนอื่นๆตัดสินใจยิงทันทีปัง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 เสียงกระสุนรัวอย่างบ้าคลั่งพวกเขาทั้งหมดคิดว่าฉินเฟิงน่าจะเป็นสมาชิกองค์กรมืดที่มาที่นี่เพื่อสร้างปัญหา อย่ายิงนะ เฉินหยวนเห็นถึงฉากนี้ก็เร่งตะโกนด้วยความตื่นตระหนกเพราะเขาทราบถึงเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่ยังไม่ทันได้อธิบายฉินเฟิงก็โผล่มาสู้กับคนอื่นแล้ว ฉินเฟิงเผชิญหน้ากับกระสุนทั้งหมดอย่างไม่ลังเลเขาไร้ซึ่งความหวาดกลัวหากระสุนพลันหยุดนิ่งจากเขาระยะ1 เมตรก่อนจะร่วงตกลง กับพื้นดังกรุ้งเก้ง ภายในดวงตาฉินเฟิงจดจ้องอยู่เพียงแค่สมาชิกหน่วยลาดตระเวนเลเวล G5 เท่านั้น วินาทีต่อมาทางด้านของฉินเฟิงก็ลุกท่วมไปด้วยเปลวเพลิงอันน่าหวาดกลัวเทคนิคมังกรไฟโค้ มังกรไฟทรงอำนาจทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า แรงกดดันอันมหาศาลของมันทำให้ฝูงชนโดยรอบแตกตื่น ไม่กล้าขยับร่างกาย ฉินเฟิงก้าวไปข้างหน้า ฆ่ามัน เพลิงทรงอานุภาพเข้าห่อหุ้มสมาชิกหน่วยลาดตระเวนในทันใด กายมนุษย์ที่อ่อนแอไม่สามารถทนต่อ ability ระดับสูงได้ ถูกแผดเผากลายเป็นขี้เถ้าทันที ภายในร่างกายมนุษย์ที่ถูกแผดเผา เผยเห็นถึงร่างของปีศาจเสพวิญญาณอีกครั้ง มันขดเป็นเกลียวพัน ร่างของปีศาจเสพวิญญาณ ปีศาจเสพวิญญาณตัวหนึ่งกรีดร้องข่มขืน มันสะบัดตัวแยกร่างกระจายออกเป็นห้าเงา ฟึบฟึบฟึบ ร่างห้าเงากระโจนเข้าหาฝูงชนในพริบตา และแทบทันทีกว่าห้าชีวิตก็ถูกควบคุม อีกห้าชีวิต ที่ว่ายังวิ่งแตกกระจายไปคนละทิศทาง ต้องหยุดพวกมันให้ได้ ฉินเฟิงคำรามเกรี้ยวกราด ลำแสงเปลวเพลิง รังแสงสีกว่าห้าสายแยกออก ไล่ตามไปทั้งหมด ทว่ามีเพียงสามร่างเท่านั้นที่ถูกโจมตี มังกรไฟฉวยโอกาสที่อีกฝ่ายชะงักโฉบออกมาสังหารสามคนในพริบตา อีกหนึ่งในสอง ที่ยังรอดเป็นหน่วยลาดตระเวน ฉินเฟิงสังเกตเห็นได้ทัน ฉินเฟิงพรวดเข้าไปตัดคออีกฝ่ายภายในคมมีดเดียว ทว่าหลังจากฆ่าไปแล้ว ร่างของปีศาจเสพวิญญาณก็ยังไม่ตาย มันคลืดคลานออกมาจากด้านหลังศพ และทั้งหมดฉีกยิ้มร่าอย่างน่าหวาดกลัว ฮ่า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  เดิมทีฉันคิดว่ามิตินี้น่าจะมีแต่พวกอ่อนแอ แต่ดูเหมือนมันชักจะน่าสนุกสิแล้วสิ น้ำเสียงแหบแห้งของมัน ทั้งยังฟังดูแปลงๆ คล้ายกับการใช้แอปพลิเคชันพูดออกมา ทั้งยังเป็นภาษานี้ นี่คือความสามารถของปีศาจเสพวิญญาณที่ได้รับมา หลังจากกลืนกิน วิญญาณของจิกวนและคนอื่นๆ ก็ได้ งั้นฉันจะเล่นสนุกกับแกเอง ขณะกล่าวร่างของปีศาจเสพวิญญาณก็แปรสภาพเป็นควันดำและหายไปจากที่เกิดเหตุในทันใด สีหน้าของฉินเฟิงกลายเป็นซีดเผือด นั่นเพราะปีศาจเสพวิญญาณได้หลบหนีไปแล้ว พลังสมาธิของฉินเฟิงไม่อาจค้นพบถึงกลิ่นอายของปีศาจเสพวิญญาณได้โดยสิ้นเชิง
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ